มาดูความสำเร็จของน้องๆเยาวชนนะคะ ก็ต้องช่วยกันส่งกำลังใจแล้วก็ส่งแรงใจให้น้องๆกันต่อเนื่องแม้ว่าตอนนี้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ คือน้องๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ
เทคโนโลยี
ไปคว้าแชมป์มาค่ะ การแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัยระดับโลก World RoboCup Rescue 2023 ที่ฝรั่งเศสได้สำเร็จเป็นสมัยที่ 9 ค่ะ นายสุชาติเสี่ยงฉิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ พร้อมด้วยอาจารย์และนักศึกษาทีม iRap Robot ประกาศความสำเร็จหลังคว้ารางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ รวมถึงคว้ารางวัลสำคัญมาอีก 2 รายการนะคะ คือ Best in Class Mobility รางวัลนวัตกรรมสมรรถนะการขับเคลื่อนหุ่นยนต์ยอดเยี่ยม และ Best in Class Mapping รางวัลการสร้างแผนที่จำลองเสมือนจริงยอดเยี่ยมผลสำเร็จครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการพัฒนาหุ่นยนต์ทำให้คว้าแชมป์โลกเป็นสมัยที่ 9 อาจารย์อารันเบลเลอร์บอกว่าการแข่งขันครั้งนี้จะต่อยอดการพัฒนาระบบของหุ่นยนต์ช่วยเหลือในประเทศ ซึ่งสิ่งสำคัญในการพัฒนาจะเน้น 3 ด้านก็คือเรื่องสมรรถนะ การขับเคลื่อนในการสำรวจและการจัดทำแผนที่ ปีหน้าก็พร้อมที่จะเดินหน้าแข่งขันต่อ ซึ่งจะเน้นการพัฒนาหุ่นยนต์ให้มีความเป็นอัตโนมัติมากขึ้น ทั้งเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์และ AI เชื่อว่าไทยเราจะสามารถคว้าแชมป์โลกในสมัยต่อไปได้อย่างแน่นอนค่ะ